สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่าย หรือลูกตุ้มโมเมนตัม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
ลูกตุ้มโมเมนตัมแรงกิริยาจะเท่ากับแรงปฏิกิริยา เมื่อปล่อยลูกบอลหนึ่งลูก ก็จะมีลูกบอลสะท้อนออกหนึ่งลูก เมื่อปล่อยลูกบอลสองลูก ก็จะมีลูกบอลสะท้อนออกสองลูกเท่ากันเสมอ ทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยา ซึ่งมีขนาดเท่ากันและตรงกันข้ามกันเสมอ
ลูกตุ้มโมเมนตัม หรือที่เรียกว่าลูกตุ้มแบบขีปนาวุธ บอลลิสติก เพนดูลัม ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยเบนจามิน โรบิน นักคณิตศาสตร์และวิศวกรชาวอังกฤษ ในปี ค.ศ. 1742 เขาได้ตีพิมพ์แนวคิดนี้ในหนังสือชื่อ New Principles of Gunnery ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเรื่องกระสุนปืนและโมเมนตัมอย่างเป็นระบบ